งานดีดี งานดีดีหุ่นดีดี
มีคนลงกับเราตีหนึ่งเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ย
ลงไปก่อนด้วย
เอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไหล อ้าว ยิงใครยิงกันเองทำไม
ทำไมยิงไม่โดนนี่มันเราเอง
เราเอง
ยิงกันเองเฉยมันอยู่ฝั่งนู้น เฮียงงเลย
ไม่นานแล้วเออ มาดูให้อยู่ดูให้ไม่ต้องกลัว
กระสุนหมด
งงค่ะ
ยิงกันเอง <laughs> กูชอบ
ยิงยิงกันเองแล้วแล้วทำไมเลือดเลือดลดวะ
มันยิงไง
แต่ฝั่งนี้ไป พี่ตามระวังนะดูพี่ใหญ่แป๊บ
โอเคโอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มีกระสุนด้วย
โอ้โหสองตัว มาแล้ว เรดเรดเออ
กระสุนหมดตา
มีจูบาท่ากับเรดวิ่งกับวิงแมน
มีไพ่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยจ้ะ
เฮ้ยมาดิเฮ้ยมา มึงรู้จักเปล่าฮะเอามาดิเข้ามาดิเฮ้ยเฮ้ยเข้ามา อันนี้มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา <laughs> ถ้ามีปืนนะมึงตายไปดิเพื่อน